เกียรติงามสมนามวรนารี ศักดิ์ศรีของเราสูงส่ง เรื่องกีฬา
เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมมีความภาคภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นสนามการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคสี่ในกีฬากาบัดดี้ ซึ่งถือว่าเป็นการได้นำกีฬา เข้ามาสู่โรงเรียนเพื่อลูกๆนักเรียน ได้เรียนรู้และก็ได้รู้จักกีฬากาบัดดี้มากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งเชื่อแน่เลยเกินว่าถ้าหากว่านักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาต่างๆเพราะโรงเรียนถือว่าการกีฬา เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของลูกๆนักเรียนให้มี ศักยภาพทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจให้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยและก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองฉะนั้นในวันนี้ต้องขอบคุณทางจังหวัดสงขลาที่ได้เกียรติกับโรงเรียนวรนารีเฉลิมได้ มีส่วนได้รับใช้สังคม โรงเรียนขอภาวนาตัวว่าโรงเรียนพร้อมที่จะ ดูแลรับใช้สังคมในทุกมิติครับ
ไว้ชื่อระบือนาม นักกีฬานักกีฬาอุตสาหะ เร็วๆสิคะไพรีจะได้เกรงขาม สู้คราวใด สู้จนขาดใจทุกอย่าง เสือสนามมิใช่ใครคือวรนารี